น้องๆเคยสังเกตไหมครับว่ารอบตัวเราเนี่ยจริงๆแล้วมีแรงแม่เหล็กตามธรรมชาติอยู่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำให้เหล็กธรรมดาเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กสิ่งที่เราต้องการนะครับก็มีคลิปกระดาษธรรมดานี่เองนะครับเห็นไหมครับว่าคลิปกระดาษธรรมดาเนี่ยธรรมดาจะไม่ดูดซึ่งกันและกันนะครับเพราะมันเป็น เหล็กธรรมดาไม่ใช่เป็นแม่เหล็กสิ่งที่เราจะทำให้เป็นแม่เหล็กได้เนี่ยเราก็ต้องการแม่เหล็กอยู่หนึ่งก้อนนะครับ ผมจะเอาคลิปธรรมดาเนี่ยถูแม่เหล็กประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งในแนวเดียวกันอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำให้เหล็ก เป็นแม่เหล็กอยู่ชั่วคราวนะครับ ผมก็จะมาดูด เข็มจะเห็นว่าเข็มติดขึ้นมาใช่ไหมครับจากคลิปธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กคราวนี้เนี่ยเมื่อเราเอาคลิปมาถูกับแม่เหล็กนี้ เมื่อเป็นแม่เหล็กชั่วคราวผมก็เอามาแขวนไว้อย่างนี้นะครับผมก็มีละเมื่อกี้แขวนไว้เรียบร้อยนะครับ เห็นได้ว่าคลิปแม่เหล็กนี่วางตัวในแนวของขั้วแม่เหล็กโลกนะครับทางทิศเหนือใต้เราก็ดูจากเข็มทิศนะครับผมมีเข็มทิศนี้เมื่อมาวางวางในแนวของเหนือและใต้ก็จะเห็นว่า มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือด้านนี้นะครับ อีกการทดลองหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอก็คือว่าถ้าเรามีสนามแม่เหล็กอีกสนามหนึ่งนะครับเราสามารถทำให้สนามแม่เหล็กเกิดขึ้น แล้วมันก็มารบกวนสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคลิปแม่เหล็กนี้นะครับทิศทางการหมุนดูนะครับว่าทำอย่างไรผมมีอลูมิเนียมฟอยล์นี้นะครับผมก็มาพับเป็นทบกันหลายๆทบนะครับยาวประมาณสักหกนิ้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาถ่านก้อนใหญ่ แล้วก็เอาถ่านนี้มาสร้างเป็นวงจร หลังจากที่เราต่อเป็นวงจรขั้วบวกกับขั้วลบ ก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ดูนะครับว่ากระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะไปรบกวนคลื่นแม่เหล็กโลกยังไงดูเข็มทิศนะครับดูจากเข็มทิศที่เคลื่อนไหวอยู่เห็นไหมครับ โอเคงั้นลองมาดูกับคลิปเราดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่ ทำให้เราเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วรอบตัวเราเนี่ยมีสนามแม่เหล็กอยู่ตลอดเวลานะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับเวลาเราเดินป่า เป็นวิธีการที่ง่ายๆจะหาว่าทิศไหนเป็นทิศเหนือหรือทิศใต้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเข็มทิศนี่ทำอย่างไรเราก็สามารถที่จะเอาเข็ม เข็มธรรมดาอย่างนี้นะครับ ลองมาถูกับ แม่เหล็ก นะครับอย่างนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราไปลอยน้ำเข็มนี่ก็จะกลายเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ แล้วมันก็ เมื่อเราไปลอยน้ำมันก็จะวางเรียงตัวกันในทิศทางของ ขั้วแม่เหล็กโลกนี่เองครับก็คือทิศเหนือและทิศใต้เมื่อเปรียบเทียบกับเข็มทิศเนี่ยจะไปในทางทิศทางเดียวกันหมดเลย การนำคลิปเสียบกระดาษมาถูกับแม่เหล็กเกิดการเหนี่ยวนำทำให้คลิปเสียบกระดาษกลายเป็นแม่เหล็กซึ่งเมื่อนำไปแขวนในแนวระนาบคลิปจะวางตัวในแนวเหนือใต้ ส่วนถ่านไฟฉายทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นอลูมิเนียมฟอยล์จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กกระจายออกมารอบๆโดยมีเส้นอลูมิเนียมฟอยล์เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเมื่อเรานำเส้นอลูมิเนียมฟอยล์เข้าไปใกล้ๆกับคลิปแม่เหล็กคลิปแม่เหล็กก็จะได้รับสนามแม่เหล็กจากเส้นอลูมิเนียมทำให้คลิปเกิดการเคลื่อนไหวได้ครับ สนามแม่เหล็กมีประโยชน์ต่อเราอย่างมหาศาลนะครับก็อย่างเช่นในธรรมชาติเรามีสนามแม่เหล็กโลกที่สามารถป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับแล้วก็เรามีสนามแม่เหล็กที่เราสร้างขึ้นเองสามารถที่ส่งไปในระยะทางไกลได้ก็อย่างเช่นสัญญาณการสื่อสารแล้วก็พวกสัญญาณเรดาร์ไงล่ะครับ